สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันกับพวงกุญแจอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นพวงกุญแจกล้วยค่ะ กล้วยนะคะ เราจะถักเอ่อ แบบนี้นะคะสองชิ้นนะคะ แล้วเราก็มาประกบกันด้วย ปืนกาวนะคะ แต่วันนี้เราจะถักแค่จะจะสอนถักแค่กล้วยอย่างเดียวนะคะ ใบเนี้ย ขอเป็นคลิปหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวเกิน นะคะ ขอบคุณ อุปกรณ์ที่เราใช้วันนี้นะคะ จะเป็นไหมพรมค่ะ เป็นไหมพรม นะคะ แล้วก็ จะมี พวงกุญแจ นะคะ ตัวล็อก ออนประกอบนะคะ ก็จะมีสี หรือใครมีบลัชออนนะคะ จะจะใช้แต้ม ใช้บลัชออนก็ได้นะคะ หรือเป็นสีนะคะ เข็ม วันนี้เราใช้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า มิลนะคะ หรือใครจะใช้ สอง มิล สองจุดห้า มิล แล้วแต่ถนัดเลยค่ะ เข็มใหญ่ขึ้น ขนาดก็จะใหญ่ขึ้น อาจจะไม่แน่น ถ้าอยากให้แน่นก็ต้องใช้เข็มเล็กนะคะ ก็มีกรรไกร ครีมหนีบลวดนะคะ เรามาเริ่มกัน ที่ถัก ตัว ฐานเอ่อกล้วยกันก่อน เขาเรียกอะไร เอ่อหวีกล้วย ถักหวีกล้วยกันก่อนนะคะ เราจะถัก แบบนี้นะคะ อีกชิ้นหนึ่งเพื่อที่จะประกบกันพอดีถักไว้รอจะได้เร็วขึ้นนะคะ เริ่มกันที่หวีกล้วยนะคะ ก่อน ตัวนี้นะคะเราจะจะไม่มีด้ายเอาไว้ไว้เย็บระหว่างตรงนี้นะคะ อีกอันนึงเนี่ยเราจะถักเราจะเหลือปลายด้ายเอาไว้เพื่อที่จะเย็บ เอ่อติดกันตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำให้ดูเหมือนเป็นหวีกล้วยอย่างนี้นะคะ เราจะเหลือปลายด้ายเอาไว้ ล็อกปลายด้ายนะคะ โซ่สาม แต่โซ่สามนะคะ ก็ทีขยับเก้าอี้ แล้วเราก็ถักโซ่ขึ้นอีกสามนะคะ พันหัวเข็มถัก double crochet ลงในหลัก ที่สี่จากเข็มหรือจากที่เราถักโซ่สามมานะคะ ถัก double crochet สองครั้งในหลักเดียวกันนะคะโดยการ ใส่โซ่เว้นระยะหนึ่งโซ่นะคะแล้วก็ถักอีกครั้งหนึ่ง ถักสองครั้งในหลักเดียวกัน เราเว้นระยะด้วยหนึ่งโซ่นะคะ หลักต่อมา ถัก double crochet ลงในหลัก สามครั้งนะคะในหลักนี้นะคะ โซ่หนึ่งนะคะ โซ่หนึ่งนะคะ เราก็จะถักหลักนี้สามครั้งในหลักเดียวกันนะคะ หลักต่อมาหลักสุดท้ายสองครั้งนะคะ เก็บไป โซ่หนึ่ง ค่ะล็อกปลายได้ เราจะได้ทั้งหมดเจ็ดหลักนะคะสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะ ค่ะแล้วเราจะมาถักด้วยสีเหลือง ถักด้วยสีเหลืองต่อนะคะ เราจะเริ่มที่ double crochet หลักแรกนี้นะคะ โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ถัก single crochet ลงในหลัก เก็บไปได้ไปด้วย นะคะ โซ่สาม พันหัวเข็ม double crochet ลงในระหว่าง หลักนี้ค่ะหลัก single crochet นี้นะคะ double crochet นะคะหนึ่งครั้ง สองครั้ง เว้นด้วยโซ่สองนะคะ แล้วก็ถัก double crochet ครั้งนี้เราจะถักรวบห่วงพร้อมกันนะคะ ปลดสองห่วง <coughs> โทษทีค่ะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะ แล้วก็รวบห่วง พร้อมกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะรวบติดกันนะคะ เริ่มจาก double crochet หลักแรกนี้นะคะ รวบเป็นปมอย่างนี้ค่ะ เราก็จะได้ เขาเรียกอะไรเหมือนเม็ดข้าวโพดนะคะ โซ่สาม แล้วก็แทงขึ้นมาบนนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนห่วง โซ่หนึ่ง แล้วเราก็ลงที่ single crochet หลักถัดมานะคะ โดยที่เราเก็บปลายด้ายมาอีกครั้งนะคะ ค่ะ โซ่สาม ถักลงในระหว่างนี้นะคะ double crochet หนึ่งครั้ง <coughs> สองครั้ง โซ่สองค่ะ double crochet สองครั้งรวบห่วงพร้อมกันนะคะ ค่ะ เราก็ ตัดปลายด้ายนี้ออก เราก็รวบนะคะ โซ่สามนะคะ แทงขึ้นมานี้นะคะ เลื่อนห่วงนะคะ โซ่หนึ่ง <coughs> แล้วก็ถักหลักต่อมานะคะ single crochet เราจะถักทั้งหมดนะคะเจ็ดอันนะคะ ถึงนี่นะคะ พอมาถึงตรงนี้เราก็จะเก็บปลายด้ายมา มาด้วยเลยนะคะ โซ่สาม โซ่สองนะคะ <coughs> ถักไหมพรมแล้วไหมมันแตกๆ รวบห่วงพร้อมกันนะคะ แล้วเราก็รวบ โซ่สามค่ะ เนี่ยนะคะแทงขึ้นมาเลยระหว่างกลางตรงนี้นะคะ เลื่อนห่วงมานะคะ โซ่หนึ่ง ค่ะ ถักตัดมาเก็บปลายด้ายมา <coughs> โซ่สามนะคะ เกี่ยวได้มาไม่หมด โซ่หนึ่ง นะคะแล้วก็ หลักถัดมา ลืมเสียบปืนกาว นะคะ โซ่สามนะคะ ไหมพรมมันแตกมันติดเข็ม โซ่หนึ่งนะคะหลักสุดท้าย โทษทีผิด single crochet โซ่สามค่ะ รวบห่วงพร้อมกันนะคะสองหลัก ค่ะ เราก็จะได้ เก็บปลายได้ นะคะ <coughs> เราก็จะได้กล้วย หนึ่งหวี <laughs> เราจะถักสองชิ้นนะคะ ถักเหมือนกันนะคะสองชิ้น อาจจะแต้มสีก่อนหรือสีตอนจบแล้วแต่เลยนะคะ มีบัตรออนใช้บัตรออนได้นะคะ หรือใครมีสีเป็นสีฝุ่นก็ใช้ได้เหมือนกัน นะคะ มีสีเมจิกก็ง่าย ไวดีค่ะ ค่ะ ก็จะได้สองชิ้นนะคะ ประกบกัน ตรงนี้เราจะติดด้วยกาวนะคะ ตัวนี้มีไว้เย็บขั้วตรงนี้หน่อยหนึ่ง นะคะ เราก็จะใส่กาว กาวมันยังไม่ค่อยร้อน แป๊บหนึ่งรอกาวแป๊บ ค่ะ ถ้าเราติดกาวทั้งหมดตรงนี้เราจะเย็บไม่ได้ไงคะ นะคะ หรือถ้าไม่มีกาวนะเราจะใช้เย็บ ติดเอาก็ได้นะคะ เราจะเย็บ เอ่อ จากรอยที่เราถักนี้นะคะ สามโซ่นี้นะคะ ถักสัก เย็บสัก เอ่อ รูละสองครั้งก็ได้นะคะ เพื่อจะให้มันหนาขึ้นหรือครั้งเดียว ถ้าชอบครั้งเดียวก็ได้นะคะ ข้างเดียวก็ได้นะคะ มาโซ่ที่สาม นะคะ จ้ะเราก็จะได้เหมือนเย็บเหมือนหวีกล้วยแล้วก็เก็บได้ ค่ะแค่นี้เราก็เสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้หวีกล้วย ใส่พวงกุญแจกันค่ะ ใครอยากใส่ตรงกลางก็ได้นะคะแล้วแต่ ใส่ริมใส่ใส่ตรงไหนแล้วแต่เราชอบเลยนะคะ หรือใครไม่ใส่ใบก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ เดี๋ยวคลิปถัดไปค่อย ถักใบให้ดู นะคะ พอไม่ใส่ใบเราก็จะได้พวงกล้วยอย่างเดียว ก็น่ารักไปอีกแบบนะคะ เพราะว่า ส่วนตัวใบตัวนี้นะคะจะถักเป็นพวงกุญแจหรือจะเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นก็ได้นะคะแต่ว่า ใช้สลับสีจะสวยนะคะ พอดีเอามาทำใบกล้วยก็เลยทำสีเขียวอย่างเดียว หรือใครไม่ใส่ใบก็ได้ ไม่มีปัญหา ก็เป็นกล้วยอย่างเดียว เนี่ยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ